大家早安สวัสดีค่ะ มาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ ในช่อง Two Language and Art by palerploy Channel เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในคลิปนี้พลอยจะสอนอะไรนะคะ ไปติดตามชมกันเลยนะคะพลอยจะมาสอนคำศัพท์ภาษาจีนตุ๊กตานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคำศัพท์ภาษาจีนตุ๊กตา แต่ละตัวนั้นใช้อย่างไร ไปติดตามชมกันเลยปลายตุ๊กตาปลาย ภาษาจีนใช้คำว่า ปู้หลายซือหวาหวะ ปู้หลายซือหวาหวะแปลว่าตุ๊กตาปลายนะคะคำที่สองเป็นตุ๊กตาผ้านะคะ ตุ๊กตาผ้าภาษาจีนจะใช้คำว่า ปู้หวาหวะ ปู้หวาหวะแปลว่าตุ๊กตาผ้านะคะคำที่3ค่ะคำที่3ก็จะเป็นตุ๊กตาคาวบอยนะคะ ตุ๊กตาคาวบอยใครเคยดูเรื่อง Toy Story บ้างคะ ตุ๊กตาคาวบอยภาษาจีนใช้คำว่า นิ้วจ่ายหวาหวะ นิ้วจ่ายหวาหวะแปลว่าตุ๊กตาคาวบอยนะคะตุ๊กตาตัวที่4ตุ๊กตาตัวที่4ก็เป็นตุ๊กตาแสนสวยของเรานั่นเองนะคะ ตุ๊กตาแสนสวยของเราก็คือตุ๊กตาอะไรเอ่ย ตุ๊กตาบาร์บี้นั่นเองนะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้ภาษาจีนใช้คำว่า ป้าปี่หวาหวะ ป้าปี่หวาหวะแปลว่าตุ๊กตาบาร์บี้นะคะ ตุ๊กตาบาร์บี้จะใช้ป้าปี่หวาหวะนั่นเองนะคะ ตอนเด็กๆพลอยก็ชอบเล่นมากตุ๊กตาบาร์บี้นี่ของโปรดเลยแหละ เวลาไปไหนพลอยจะชอบพาไปแม้แต่เอาไปโรงเรียนพลอยก็ยังเอาไปเลยตุ๊กตาตัวที่5นะคะ ตุ๊กตาตัวที่5เป็นตุ๊กตาไม้นะคะ หรือว่า ทุกท่านเคยดูเรื่องบาร์บี้ The Nutcracker ไหมคะตุ๊กตาไม้ค่ะ ภาษาจีน ตุ๊กตาไม้แบบ Nutcracker นะคะ ภาษาจีนก็จะใช้คำว่า มู่หวาหวะ มู่หวาหวะแปลว่าตุ๊กตาไม้นะคะตุ๊กตาต่อไปตุ๊กตาตัวที่6นะคะ ตุ๊กตาตัวที่6เป็นตุ๊กตาถักนะคะ หรือว่าตุ๊กตาที่ถักด้วยมือนั่นเอง ตุ๊กตาถักด้วยมือ หรือว่าตุ๊กตาถัก ภาษาจีนจะใช้คำว่า ตัวนี้กัดฟันแล้วก็อ่านออกเสียงนะคะตัวอ่านว่าเปียนจือหวาหวะ เปียนจือหวาหวะแปลว่าตุ๊กตาถักนะคะ ตุ๊กตาตัวที่7นะคะ ตุ๊กตาตัวที่7เป็นตุ๊กตายอดนิยมของน้องๆหนูๆและคนทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ ก็นั่นก็คืออมตะตุ๊กตาที่เป็นตุ๊กตาตลอดกาลของคนทุกวัยนั่นเอง นั่นก็คือ ตุ๊กตาจุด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 ตุ๊กตา พี่หมีของเรานั่นเอง ตุ๊กตาหมีนะคะ ตุ๊กตาหมีภาษาจีนจะใช้คำว่า คำนี้จะอ่านออกเสียงยากนิดนึงนะคะ อ่านว่า เฉียงหวาหวะ เสียงหวาหวะแปลว่าตุ๊กตาหมีนะคะตุ๊กตาหมีหรือว่าพี่หมีของเราจะใช้คำว่าเสียงหวาหวะนั่นเองนะคะ อันนี้พี่พลอยก็มีตุ๊กตาเสียงหวาหวะแปลว่าตุ๊กตาหมีนะคะเสียงหวาหวะต่อไปค่ะต่อไปตุ๊กตาตัวที่8เป็นตุ๊กตาที่ใช้ประดับห้องหรือว่าประดับสถานที่นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ตุ๊กตาตัวเล็กไปจนถึงตัวใหญ่ตุ๊กตาตัวนี้ก็คือตุ๊กตาล้มลุกนะคะตุ๊กตาล้มลุกภาษาจีนจะใช้คำว่า ทุกท่านฟังดีๆนะคะตุ๊กตาล้มลุกภาษาจีนใช้คำว่าปู่ตาเวิง ปู้ตาเวิงแปลว่าตุ๊กตาล้มลุกนะคะตุ๊กตาตัวที่9ค่ะตุ๊กตาตัวที่9เป็นตุ๊กตาที่ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นยอดนิยมของน้องๆเด็กผู้ชายกันเลยก็ซึ่งนั่นก็คือหุ่นยนต์นะคะ ตุ๊กตาหุ่นยนต์หรือหุ่นยนต์ภาษาจีนจะใช้คำว่า จีชี่เหริน จีชี่เหรินแปลว่าหุ่นยนต์นะคะต่อไปค่ะต่อไปตุ๊กตาตัวสุดท้ายหรือว่าตัวที่10ก็คือตุ๊กตาบูดูนั่นเองนะคะตุ๊กตาบูดูภาษาจีนจะใช้คำว่าคำนี้หรือว่า อูตูหวาหวะ อูตูหวาหวะแปลว่าตุ๊กตาบูดูนะคะตุ๊กตาบูดูจะใช้คำว่าอูตูหวาหวะนะคะจบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปคำศัพท์ภาษาจีนตุ๊กตาสำหรับคนรักตุ๊กตานะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปการสอนคำศัพท์ภาษาจีนตุ๊กตาสำหรับคนรักตุ๊กตาและน้องๆหนูๆที่ชอบตุ๊กตาเป็นชีวิตจิตใจนะคะคำศัพท์ภาษาจีนตุ๊กตาไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ลองทบทวนบ่อยๆนะคะการที่เราทบทวนบทเรียนบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เราเก่งขึ้นเป็นการพัฒนาทักษะความชำนาญของเราให้มีความชำนาญขึ้นนั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะหากทุกท่านอยากให้พลอยสอนอะไรก็คอมเมนต์ข้างใต้ล่างคลิปได้เลยนะคะขอทุกท่าน กดไลค์พลอยคนละ1ไลค์ แชร์ให้พลอยคนละ1ครั้งและกดกระดิ่ง1เสียงให้พลอย1ครั้งเพื่อมาดูกันว่าในคลิปหน้าพลอยจะสอนอะไรหรือว่าถ่ายคลิปสนุกๆอะไรมาให้นะคะสำหรับวันนี้พี่พลอยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่างแน่แท้คลิปนี้ไปแล้วค่ะ 再见。